โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆครับก็ปิดตำนานนะครับของชุดคลัตช์อะไรนะ คาร์บอนกับทองแดงผสมกันที่ผม ไปเปลี่ยนมาแล้วที่มันอาการอีดอีดอีดมันหายอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้มานานมากแล้วก็พอดีครับหลังจากจบทริปที่ไปเที่ยว ที่ด่านช้างนะครับที่ไปเขาเทวดากันกับพี่หน่องนะที่ไปกับ CRF นะครับก็เจอปัญหาครับมันกลับมาอีกแล้วนะครับเสียงอีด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 ของคลัตช์มันกลับมาอีกแล้วนะครับก็สู่สภาพที่กลับมาหลังจากที่ออกทริปมามันก็จะเย็นๆ ก็คือไปลุยทั้งทางชันแล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้ชันแบบโหดมากมายแบบมหาศาลนะแต่ก็ คืออาการอีดอีดอีดของคลัตช์เนี่ยมันกลับมาชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มาตอนปลายๆตอนก่อนที่คลัตช์จะติดสนิทก็คืออาการคล้ายๆเหมือนคลัตช์เดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ จะเอาเจ้าเนี่ยไปให้ทางศูนย์เขา service เปิดแล้วก็เอามาเป่าฝุ่นแล้วก็จะมาดูกันว่า ตอนนี้หน้าคลัตช์ของตัวคาร์บอนทองแดงที่เรา เปลี่ยนเข้าไปเนี่ย ตอนนี้คือมันกลับมาปกติไหมก็ไม่แน่ใจว่าทางศูนย์เขาจะเปิดมาหมดจนเห็นตัวทองแดงกับคาร์บอนหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาเข้าไป service นะครับแล้วก็จะให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าจะได้ เป็นยังไงหลังจากใช้ไปแล้วแล้วก็จริงๆมันก็ใช้งานดีนะมากนะตอนที่เราลงใต้นะเส้นทางไปกลับกว่า 2,500 กิโลก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็พ่วงขากลับเนี่ย พ่วงคุณหน่องจากหาดใหญ่ นะครับไม่ใช่หาดใหญ่หาดใหญ่ขึ้นมาที่ราชบุรีเลยก็ถือว่าใช้งานหนักของ Forza นะเพราะว่าผมเองผมก็หนัก เป็น100 กิโลนะแล้วก็มีพี่หน่องซ้อนมากลับมายาวๆเนี่ย ก็อาการดีไม่งอแงแต่ว่ารอบนี้ เรียบร้อยแล้วครับอีกกลับมาแล้วก็เดี๋ยวไป service ดูเลยแต่ว่าเป็นไงมาดูผลครับ ครับเมื่อกี้ลอง test นะครับก็คือเอารถออกมาขี่นะแต่ตอนที่มันดังก็คือตอนเช้าๆอย่างตอนเนี้ยก็คือปรากฏว่ามันไม่ดังครับก็คือกลับมาเงียบเหมือนเดิมออกตัวไม่มีอีอาร์อีอาร์แต่ว่า สันนิษฐานนะน่าจะเกิดจากการที่เราลุยแล้วก็เกิดความร้อนเหมือนเดิมนะตัวคลัตช์มันมีความร้อนสะสมมันก็เลยลื่นนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีคาร์บอนกับทองแดงทองแดงเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการละลายไปติดกับตัวกะโหลก นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเข้าไป service แล้วก็มาเช็คกันว่า ให้ช่างเขาดูว่าหน้าตาของตอนนี้กะโหลกมันโอเคไหมแล้วก็ตัวคลัตช์มันยังอยู่เท่าไหร่หลังจากเราใช้ไปประมาณน่าจะประมาณเกือบ 4,000 กิโลนะสำหรับคลัตช์ตัวนี้ ก็ลองดูกันนะครับว่าประมาณไหนก็แต่ตอนนี้คือรอดแล้วโอเคเช้านี้ happy แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าตอนนี้ถ้าขึ้นเที่ยวลุยเนี่ยเละแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับว่าไปสวิตเราจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เปิดชุดข้างออกมานะครับ ก็กะโหลกก็ดำเหมือนเดิมนะแต่ว่าไม่ได้มีความไหม้กว่าเดิมนะครับ คลัตช์มันยังมีอยู่ใช่ไหม อ๋อโอเคครับ มันอิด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 อ่ะ ดูนะครับอันนี้ใช้ไป 5,000 ก็สึกไม่เยอะนี่หว่า มาดูหน่อยนะ
พอได้ ฉาบไม่แต่งเนี่ย ฉาบกูอะฉาบปะ แต่แล้วผมไปก่อน เราปรับไม่เหรอ
นี่คือตัวของโยนะครับที่ทำไป ก็ยังลื่นอยู่นะเนี่ย แต่ลื่นน้อยหน่อย โอเคครับ ได้ละประมาณนี้พี่ลองเป่าๆเช็ดๆให้ผมหน่อย สวิตช์หน่อยเน่าเลยเกิน
คุณนะครับ
อ๋อโอเคครับฝุ่น โอ้โห
เราดู
นี่ก็สวิตช์เป่าชุดฝุ่นนะครับโหออกมาพึบเลยนะครับ แต่ว่าฝุ่นน้อยกว่าตัวที่เป็นของเดิมนะถ้าของเดิมนี่จะฝุ่นเยอะกว่านี้นะ เพราะว่าชุดคาร์บอนทองแดงมันจะฝุ่นน้อยกว่านะครับ ปกติถ้าเป็นรุ่นเดิมจะออกหนักกว่านี้นะ จริงก็ประมาณนี้แหละ
ขาวไม่ทันนี้เลย
อันนี้เม็ดมันเป็น XMAX 3 เม็ดเม็ดเดิม3 เม็ดนะ ฝากช่างเรียงเหมือนเดิมผมว่าจำไม่ได้มันเรียงไงไม่รู้ <laughs> นี่ให้น้องทำให้หมดเลยนะครับก็ service เป่าตอนจริงตอนแรกนึกว่าฝุ่นน้อยนะก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ก็จบทริปที่ไปเบตงกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ ไปเที่ยวกับคุณหน่องนะก็ทั่วไปที่ใช้งานนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะก็เท่าที่เห็นนะแต่ว่าคลัตช์ยังหนาอยู่นะ ก็โอเคนะครับ
แล้วคันนี้มันทายไหมอะ
ก็เช็คเสร็จแล้วครับก็ฝุ่นเพียบนะครับแล้วเดี๋ยวน้องก็ประกอบเก็บนะก็เดี๋ยวมาสรุปว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะลองไปขี่เล่นอีกสักพักหนึ่งนะว่าน่าจะปกติแหละเพราะเมื่อกี้ฝุ่นออกมาแบบ เต็มเลยนะตอนแรกคิดว่าน้อยนะก็เยอะอยู่แต่ว่าหน้า ตัวเนื้อผ้าก็ยังอยู่เยอะอยู่นะก็ยังถือว่ายังใช้ได้อีกสักพักใหญ่ๆเลยโอเคเดี๋ยวน่าจะประมาณนี้แค่ service ใส่จระบีแล้วก็เป่าฝุ่นออกนะก็ให้น้องทางศูนย์ Honda จัดการให้เราแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับ โอเคครับก็สรุปเลยนะครับก็หลังจากไป service ชุดข้างมานะ ก็ แต่ก็เอาจริงๆมันก็คือกลับมาอุณหภูมิปกติอ่ะมันก็ใช้งานได้นะสำหรับเจ้าคลัตช์คาร์บอนผสมทองแดงที่ผมใส่ไปนะ ส่วนที่มันบอกว่าควัน เรียกว่าอะไรฝุ่นผงน้อยกว่าก็จริงไหมนะก็จริงนะก็คือถ้าเทียบกับ ชุดคลัตช์เดิมที่เป็นของ Forza เนี่ย ก็มันจะเป็นฝุ่นสีฝุ่นนะแต่ว่าถ้าอย่างตัวของที่เราดูในคลิปก็จะเห็นว่าเป็นฝุ่นเหมือนกันแต่มันจะเป็นฝุ่นออกสีดำๆนะครับก็เป็นฝุ่นแบบแต่ก็ไม่เยอะนะถ้าพูดถึงกับระยะ ทางที่ขับมาขนาดนั้นแล้วก็เป่าออกมาแต่ก็ตกใจตอนแรก <laughs> ช่างเขาก็บอกว่า ก็เยอะอยู่นะครับสำหรับ ฝุ่นที่เห็นนะครับเพราะน่าจะเกิดจากการที่เราไปลุยขึ้นเขานะก็หลังจาก service รถเสร็จนะก็กลับมาล้างนะตอนแรกว่าจะไปล้างที่ร้านนะทำไปทำมาพอโดนค่า ทำไป300ช่วงนี้ก็อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะก็ล้างกันเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็มอบไว้สำหรับคนที่รัก Forza 350 หรือ Forza 300 นะก็อย่าลืมเข้าไป service บ่อยๆนะอย่าปล่อยทิ้งให้นานเหมือนผมนะแต่ว่าถ้าถามว่าระหว่างคลัตช์คาร์บอนเดิม โทษคลัตช์คาร์บอนกับคลัตช์คาร์บอน กับคลัตช์เดิมเพื่อนๆเลือกไหนก็ยังรู้สึกว่าคลัตช์คาร์บอนก็ happy นะเท่าที่ดูจากหน้าสัมผัสที่เห็นอย่างเมื่อกี้ก็ ในคลิปก็มันก็ยังเหลือเยอะอยู่แล้วก็หน้าสัมผัสมันใหญ่กว่าคลัตช์เดิมนะแล้วก็อาการที่ดังอิดๆก็ มาแค่ตอนปลายๆนะก็โอเคก็เดี๋ยวคงใช้กันต่อไปนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบน้อง350นะครับก็ดูแลกันให้ดีนะครับสำหรับการเดินทางนะ โอเค นะครับพบกันในคลิปต่อไปจ้ะ วู้ล้างกันบ้างนะฝนกำลังเริ่มหยุดบ้างแล้วนะครับโอเค